สวัสดีค่ะ Hola เรายังอยู่กันที่บาร์เซโลนาประเทศสเปนค่ะ ยังพาคุณผู้ชมมาดูงาน Mobile World Congress 2016 กันอยู่นะคะ ในงานนี้มีนวัตกรรมมากมาย มีเทคโนโลยีล้ำๆที่น่าสนใจอีกมากเลยค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในงานกันต่อเลยค่ะ
ในงาน Mobile World Congress 2016 งานของโลก mobile ใหญ่ระดับโลกที่บาร์เซโลนา รวมทุกอย่างที่เกี่ยวกับ mobile เดินไปทางไหนก็เห็นแต่เลข 5G ค่ะ ก็ 4G น่ะมันเอาไปแล้วสำหรับงานนี้ค่ะ ซึ่ง 5G ก็คือระบบสื่อสารไร้สายยุคต่อไปจาก 4G ที่กำลังถูกพัฒนาโดยหลายประเทศอยู่ในตอนนี้ค่ะ
จะเห็นได้ว่าตอนนี้หลาย ๆ ค่ายก็กำลังทดสอบ 5G กันอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่ายจากยุโรปจากเกาหลีใต้หรือว่าจากญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่านี่ก็คือสิ่งที่เรากำลังจะมุ่งไปนะคะ อย่างที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นอุปกรณ์ 5G ของค่ายจากญี่ปุ่นค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็คือ Base Station นะคะ เป็นตัวที่ส่งสัญญาณไปยังโทรศัพท์มือถือ ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังเป็น prototype อยู่ เสร็จแล้วเมื่อมีการส่งคลื่นออกไปนะคะ เขาก็จะแสดงให้เห็น ถ้าเราสวมแว่น VR ตัวนี้ลงไปเนี่ยเราก็จะเห็นเลยค่ะว่าการส่งสัญญาณตรงนี้เนี่ยมีความเร็วเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเขาก็โชว์ให้ดูว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีความเร็วที่เกิน 2 กิกะบิตขึ้นไป And can you explain the ability of this prototype?
So the peak data rate is 2 gigabps. So we can achieve 2 gigabps in this distance. And the frequency band, we use 73.5 gigahertz. And the frequency bandwidth is 1 gigahertz.
Why do you use very, very high frequency?
Because we'd like to provide a very high-speed service in our network.
ก็เป็นตัวอย่างของเทคโนโลยี 5G จากค่ายมือถือยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นนะคะ งานนี้นอกจากค่ายมือถือจะพากันขน 5G มาโชว์แข่งกันแล้ว ก็ยังมีบริษัทที่ทำระบบตรวจสอบประสิทธิภาพ 5G เขาเอาระบบของเขามาโชว์กันหลายคนเลยค่ะ โอ้โห เป็นรูปเป็นร่างกันขนาดนี้ 5G กำลังจะมาในอีกไม่นานนี้แน่ค่ะ แต่เทคโนโลยี 5G ที่เราเห็นกันอยู่นี้นะคะ สหภาพโทรคมนาคมนานาชาติเขายังไม่ได้กำหนดมาตรฐานออกมาค่ะ แต่เท่าที่เขาทดลองกันอยู่ เทคนิคหนึ่งของการทำ 5G ก็คือ มีการรวมคลื่นความถี่มากกว่า 1 ความถี่ เอามาผสมกัน รวมถึงผสมกับ Wi-Fi ด้วย มารวมพลังกันเพิ่มความเร็วนี่แหละค่ะ ก็คาดกันว่าโลกเราจะได้ใช้ 5G กันจริงๆในปี 2020 นี้ล่ะค่ะ แต่คุณผู้ชมคะ 5G เนี่ยไม่ใช่แค่จะมีความเร็วสูงมากมากมากแล้วก็มากกว่า 4G เท่านั้นนะคะ 5G ต้องเจ๋งกว่านั้นค่ะ เพราะว่าจะสามารถรองรับผู้ใช้จำนวนมาก รองรับอุปกรณ์จำนวนทีละมากๆได้ด้วย ก็เพราะว่าในอนาคตอันใกล้นี้ คาดกันนะคะว่าแต่ละคนก็จะมีอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตติดตัวกันอย่างน้อยก็คนละ 3 ชิ้นแล้วล่ะค่ะ แค่มือถือเนี่ยน้อยไปแล้วค่ะ ซึ่งก็จะเกิดการเชื่อมต่อกันของอุปกรณ์ทั้งในระบบการขนส่ง เครื่องใช้ไฟฟ้า สิ่งของต่างๆรอบตัว และสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ จะเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ไม่ได้ถ้าไม่มี 5G ค่ะ นอกจากจะเห็นบรรดาค่ายมือถือหลายประเทศเขาแข่งขันกันโชว์ 5G แล้วนะคะ อย่างหนึ่งที่เราสังเกตได้ค่ะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยต่อไปก็คือ บรรดาค่ายมือถือหลายประเทศ เขาไม่ได้ให้บริการแค่โทรศัพท์มือถืออย่างเดียวแล้วนะคะ แต่มีการทำบริการอื่นๆมาเสริมมากมายเพื่อเพิ่มมูลค่า ซึ่งก็เป็นการเพิ่มการใช้งาน Data แล้วก็เรียกเงินเข้ากระเป๋าค่ายมือถือเพิ่มอีกนั่นแหละค่ะ
อย่างหนึ่งที่เราเห็นนะคะเป็นเทรนด์ของโลกในตอนนี้ก็คือการจ่ายเงินในระบบ Mobile Payment ค่ะ ก็คือใช้มือถือเนี่ยในการจ่ายเงินในหลาย ๆ อย่างนะคะ สมมติว่าเราไปซื้อของนะคะ แตะลงไปแค่นี้นะคะ พอจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมี message ขึ้นมาค่ะ แล้วก็เรียบร้อยค่ะ มีบิลออกมา
เมืองไทยก็พยายามทำนะคะ แต่ว่ายังไม่ค่อยรุ่งเหมือนในยุโรป เพราะว่าร้านค้าที่รับการจ่ายเงินแบบนี้ในไทยเนี่ยยังน้อยมากๆค่ะ คุยกับคนที่นั่นเขาก็บอกนะคะว่าเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ก็ใช้มือถือแทนกระเป๋าตังค์แล้วล่ะค่ะ นอกจากใช้มือถือจ่ายตังค์แล้วยังใช้หาเงินได้ด้วยค่ะ ค่ายมือถือยักษ์ใหญ่จากเกาหลีใต้จัดแอปฟรีให้ถ่ายทอดสดแต่หาตังค์ได้ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะ Mobile is everything จริง ๆ ค่ะ เดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นว่ามีแอปพลิเคชันหลายตัวนะคะ ที่ให้เราสามารถถ่ายทอดสดผ่านทางโทรศัพท์มือถือของเราได้ อย่างเช่นแอป Periscope ที่หลายคนก็รู้จักกันดี แต่แอปตัวนี้เนี่ยมีความแตกต่างค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่ามีความรวดเร็วกว่า สามารถที่จะถ่ายทอดภาพได้เร็วกว่านะคะ และที่สำคัญสามารถที่จะส่ง ad หรือว่าโฆษณาไปยังผู้ที่รับชมการถ่ายทอดสดของเราได้ด้วยค่ะ อย่างเช่นนะคะ สมมติว่าเรากำลังถ่ายทอดสดอยู่แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราอยากจะส่งโฆษณาไปให้ชมค่ะ เราก็เลือกได้เลยนะคะว่าจะส่งโฆษณาในลักษณะไหน สมมุติว่าส่งเป็นวิดีโอ กดโอเค แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ ผู้ชมของเราก็จะได้ชมโฆษณาที่เราส่งไป และสังเกตดูว่าโฆษณาจะมีความแตกต่างกันค่ะ เพราะว่าเขาจะวิเคราะห์เกี่ยวกับโปรไฟล์ของ user คนนั้นว่ามีความสนใจอะไร แล้วก็เลือกโฆษณาที่แตกต่างกันเอามา play แบบนี้ค่ะ แล้วถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เหมือนกับว่าเรามีโทรศัพท์มือถือ แล้วก็มีแอปพลิเคชันตัวนี้ เราก็จะเป็นเจ้าของสถานีโทรทัศน์เองได้เลยนะคะ
โอ้โห ถ่ายทอดสดพร้อมหาตังค์ได้ด้วย โมเดลนี้จะต่างอะไรกับสถานีโทรทัศน์ที่ขายคอนเทนต์พร้อมให้ชมโฆษณาล่ะคะเนี่ย นี่ก็แค่ส่วนหนึ่งนะคะ ยังมีอีกมากที่เล่าได้ไม่หมดค่ะ มือถือเครื่องเดียวทำได้แทบทุกอย่าง แต่จะให้ได้อย่างใจก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตที่เร็วด้วยนะคะ
5G เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็วนะคะ แต่ยังมีอีกคำหนึ่งที่สำคัญก็คือคำว่า connected ค่ะ และ 5G เนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นตัวสำคัญที่จะช่วยผลักดันให้ Internet of Things นั้นเกิดขึ้นได้จริงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกลับมาพบกันใหม่กับ IT 24 ชั่วโมงในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ